สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสร้างลิงก์เพื่อส่งให้กับลูกค้าของเจ้าของห้างแต่ละท่านนะครับ เมื่อทุกคนได้เป็นเจ้าของห้าง อี ทเวนตี้โฟร์ Mall แล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถหาคนมาช้อปปิ้งในห้างของตนเองได้ ด้วยการสร้างลิงก์แนะนำนะครับ และให้เขาสมัครสมาชิกเข้ามา จะชำระค่าลิขสิทธิ์หรือไม่ชำระค่าลิขสิทธิ์ก็ได้นะครับ เมื่อเขามาเป็นสมาชิกอยู่ภายในห้างของคุณแล้ว คุณจะสามารถได้ค่าคอมมิชชั่นจากทุกรายการที่สมาชิกคนคนนั้นเขาซื้อนะครับ เพียงแต่ข้อแตกต่างก็คือถ้าเขามีการชำระค่าลิขสิทธิ์ด้วยเนี่ย ตัวเขาเองก็จะสามารถนำไปทำประโยชน์เหมือนอย่างแบบเราได้ในการที่จะเป็นเจ้าของ ห้างออนไลน์ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ในกรณีที่เขาไม่มีการชำระค่าลิขสิทธิ์เขาก็จะเป็นแค่ shopper นะครับ ก็เป็นผู้ซื้อสินค้าทั่วๆไป แต่ทุกๆ ครั้งทุกๆรายการที่คนคนนั้นมีการทำรายการซื้อตัวเราอะครับ เราเป็นเจ้าของห้างนะครับ เราจะได้ค่าคอมมิชชั่น ห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โอเคนะครับ วิธีการสร้างลิงก์ไปให้คนอื่นเข้ามาช้อปปิ้งในห้างเราทำตามนี้นะครับ แตะที่รูปไอคอนคนขวามือนะครับ แล้วก็เลื่อนไปที่ Affiliate นะครับ อ่าเลื่อนขึ้นนะครับ เห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงคำว่าลิงก์แนะนำไหมครับ ก็แตะ นะครับ แล้วก็ Copy นะ ทีนี้เราก็คัดลอก แล้วก็ไปเขียนแคปชั่น แล้วก็จะนำไปวางในสื่อโซเชียลที่ไหนก็ได้นะครับ จะทำเป็นส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ จะทำเป็นส่งอีเมลก็ได้ ทุกช่องทางเลยครับ พอเขาแตะและเขาลงทะเบียนปุ๊บเนี่ย ก็จะกลายเป็น shopper ที่อยู่ภายใต้ ห้างออนไลน์ อี ทเวนตี้โฟร์ Mall ของคุณ โอเคนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้ครับ